ผู้หญิงคนหนึ่งยืนตัวสั่น เมื่อเมียน้อยเดินเข้ามาหยามกลางงานเลี้ยงต่อหน้าทุกคน แต่ที่ไม่มีใครคาดคิดคือคนที่ลุกขึ้นไม่ใช่สามีเธอ หากเป็นพ่อสามีที่ฟาดฝ่ามือลงกลางหน้าเมียน้อยจนเสียงดังลั่น และคำประกาศต่อมาทำให้ทั้งงานเงียบกริบ คำถามเดียวคือวันนี้ใครกันแน่คือเจ้าของบ้านตัวจริง ผัวชั่วยืนดูเมียน้อยหยามเมีย สัญลักษณ์การชนกันพ่อสามีลุกมาตบคว่ำแล้วประกาศชื่อเจ้าของบ้านตัวจริง ลมเย็นตอนเย็นพัดผ่านลานจัดงานจนผิวของฉันรู้สึกสั่นวูบ แต่ไม่เท่ากับความเจ็บปวดในอกที่กำลังปะทุขึ้น ฉันยืนอยู่กลางงานเลี้ยงหรู รายล้อมด้วยแขกมากมายที่สวมชุดสง่างาม เสียงดนตรีแผ่วเบาแต่หัวใจของฉันดังราวกับกลองศึก ทันใดนั้น เมียน้อยของสามีก้าวเข้ามาตรงหน้า รอยยิ้มเย้ยหยันของเธอทำให้ลมหายใจของฉันฝืดหนัก ฉันได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเธอ มันคมกริบเหมือนใบมีดบาดเข้ากลางอกฉัน เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ กระซิบด้วยน้ำเสียงไร้ความเกรงใจ กลิ่นน้ำหอมแรงจัดของเธอทำให้ฉันหน้ามืดวาบ เธอพูดคำที่ไม่มีภรรยาคนไหนอยากได้ยิน แต่สามีของฉันยืนมองเฉยๆ ไม่ขยับ ไม่ห้าม ไม่ปกป้อง ฉันรู้สึกเหมือนพื้นข้างใต้ตัวกำลังสั่น แขนขาไร้เรี่ยวแรง แขกเริ่มเหลียวมอง ความอับอายค่อยๆแผ่ซ่านทั่วตัวจนหูอื้อ เมียน้อยเชิดหน้า ผลักไหล่ฉันเบาๆแต่เจ็บลึกมาก รอยยิ้มของเธอเหมือนประกาศชัยชนะกลางงาน แล้วจู่ๆ เสียงตบดังสนั่นก็ดังก้องไปทั้งลานจัดเลี้ยง พ่อสามีของฉันลุกขึ้นจากโต๊ะ ฝ่าฝูงแขกเข้ามา และฟาดฝ่ามือลงบนแก้มลูกชายเต็มแรง เสียงนั้นสะท้อนเข้าหูฉันจนหัวใจเต้นสถาน สามีของฉันตัวสั่น แขกหลายคนร้องเบาๆด้วยความตกใจ ลมเย็นที่พัดผ่านในตอนแรกตอนนี้กลับเย็นจัดขึ้นอย่างประหลาด จนฉันขนลุกไปทั้งแขน พ่อสามีมองไปรอบห้องด้วยแววตาเข้มดุ ใบหน้าของท่านแดงด้วยความโกรธ ท่านตวาดด้วยเสียงหนักแน่นจนทุกคนเงียบสนิท แม้แต่ดนตรีก็หยุดราวกับถูกกลืนหายไปในอากาศ ท่านประกาศด้วยน้ำเสียงชัดเจน หนักแน่น และไม่เปิดโอกาสให้ใครแย้ง ท่านชี้หน้าเมียน้อย จากนั้นชี้มายังฉัน ก่อนกล่าวประโยคที่ทำให้ทั้งงานชะงักงัน และทำให้หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ทุกสายตาหันมาที่ฉัน อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่ลมหายใจของฉันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่อยู่ดีๆ ก่อนที่ฉันจะได้ถาม พ่อสามีก็หมุนตัวกลับไปยังเวทีด้านหน้า เหมือนยังมีคำสำคัญที่ท่านต้องประกาศต่อ เสียงกระซิบของแขกเริ่มดัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงสัย ราวกับทุกคนกำลังรอคำเฉลยที่อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล ฉันยืนตัวแข็ง ลมหายใจตื้นเป็นจังหวะ และหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เพราะฉันยังไม่รู้ว่า ชื่อของเจ้าของบ้านตัวจริงที่พ่อสามีกำลังจะประกาศนั้น คือใครกันแน่ต่อจากตอนที่แล้ว พ่อสามียืนอยู่กลางเวที แสงไฟสีทองส่องลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดของท่าน ทำให้ทุกคำที่ท่านกำลังจะพูดต่อไปมีน้ำหนักราวกับคำพิพากษา แขกทั้งงานนิ่งงัน ฉันได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง สั่น เบา และเต็มไปด้วยความกลัวอย่างบอกไม่ถูก พ่อสามีหันมองสามีของฉันที่กำลังก้มหน้า แก้มของเขายังมีรอยแดงชัดเจนจากการถูกตบ บรรยากาศรอบตัวเขาหนักอึ้ง จนแม้แต่เมียน้อยที่ยืนอยู่ข้างหลังยังถอยออกเล็กน้อย รอยยิ้มเย้ยหยันของเธอค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความประหม่าแบบคนที่เริ่มรู้สึกว่าตนเองกำลังตกที่นั่งลำบาก พ่อสามีสูดลมหายใจลึก ก่อนเปล่งเสียงที่ชัดเจนจนทุกคนได้ยินทั่วบริเวณ บ้านหลังนี้ ไม่ใช่ของลูกชายฉัน เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบงาน หลายคนถอยหลังเล็กน้อยอย่างตกใจ บางคนเผลอจับแขนเพื่อนข้างๆด้วยความตื่นตระหนก ฉันยืนแข็งราวกับรูปปั้น หัวใจเต้นผิดจังหวะ ฝ่ามือเย็นเฉียบ ภาพตรงหน้ามันพร่ามัวไปชั่วครู่ เหมือนร่างกายฉันไม่อาจรับความจริงต่อไปได้ พ่อสามีมองมาทางฉัน สายตาของท่านจริงจัง นิ่ง และเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งจนฉันไม่กล้าขยับ บ้านหลังนี้ น้ำเสียงของท่านช้าลง หนักขึ้น เหมือนตั้งใจให้ทุกคนซึมซับกับสิ่งที่กำลังจะตามมา เป็นของคนที่คู่ควรจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนมีมือมองไม่เห็นมาบีบหัวใจจนแน่น ลมหายใจติดขัด แขกหลายคนเริ่มหันมามองฉัน เหมือนพวกเขาเดาอะไรบางอย่างได้ แต่ฉันไม่กล้าแม้แต่จะคิดตาม ท่านหยุดหายใจหนึ่งครั้ง ก่อนเอ่ยต่อด้วยเสียงเข้มราวกับประกาศก้องไปทั่วลานงาน และคนคนนั้น คือผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้มาตลอด ผู้หญิงที่อดทน ซื่อสัตย์ และไม่เคยหันหลังให้ครอบครัวนี้แม้สักวินาทีเดียว สายตาทุกคู่หันมาที่ฉัน ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังโครมคราม ดังกว่าดนตรีที่หยุดไปนานแล้วเสียอีก พ่อสามีชี้มาตรงฉัน ปลายนิ้วของท่านมั่นคง ไม่มีความลังเลใดๆ แต่ก่อนที่ท่านจะเอ่ยชื่อ เสียงของเมียน้อยก็ดังแหลมขึ้นมาจากด้านหลัง เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เสียงของเธอสั่น เต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่พยายามปกปิด และมันทำให้แขกเริ่มแตกตื่นขึ้นอีกครั้ง พ่อสามีหันไปมองเธอด้วยแววตาดุ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกรอบ เหมือนทุกคนรู้ดีว่าคำขัดขึ้นมานั้นอาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงกว่าเดิม ฉันยืนตัวสั่นเบาๆ รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะท้านในอก เหมือนกำลังยืนอยู่ขอบหน้าผา พยายามทรงตัวไม่ให้ตกลงไปในความมืดเบื้องล่าง และในตอนนั้นเอง พ่อสามีก็หมุนกลับมาทางฉันอีกครั้ง เตรียมจะเอ่ยชื่อของเจ้าของบ้านตัวจริง ชื่อที่อาจเปลี่ยนทุกความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้ไปตลอดกาล แต่ประโยคสำคัญนั้น ยังไม่ทันออกจากปากท่าน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากมุมมืดด้านหลังงาน เสียงที่ทำให้ทั้งลานจัดเลี้ยง เงียบ กดดัน และพร้อมจะระเบิดออกเป็นความวุ่นวายครั้งใหม่ทันที และนั่นคือจุดที่ทุกสายตา รวมถึงฉัน ต้องหันไปมองพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ต่อจากตอนที่แล้ว เสียงที่ดังขึ้นจากมุมมืดนั้น เป็นเสียงทุ้มต่ำ มั่นคง และหนักแน่นพอจะทำให้ทั้งงานหยุดนิ่งราวกับเวลาไม่กล้าขยับ ฉันรู้สึกขนุกวาบ ลมหายใจติดค้างกลางอก เพราะน้ำเสียงนั้น ฉันจำได้ดีเกินไป แขกหลายคนรีบหันไปตามเสียง บรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้วกลับหนักทับลงอีก เหมือนมวลอากาศกำลังบีบทุกคนให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ เงาร่างหนึ่งก้าวออกมาจากแสงสลัวด้านหลังเวที ก้าวของเขามั่นคง ช้า แต่เปี่ยมไปด้วยพลังที่ทำให้แม้แต่เสียงลมก็เหมือนถูกบังคับให้เงียบ ฉันเห็นปลายรองเท้าหนังสีดำเงาวับ ก่อนที่ร่างสูงในชุดสูททึบจะก้าวเข้ามาในแสงไฟ จนใบหน้าของเขาปรากฏอย่างชัดเจน เป็นคนที่ฉันไม่คิดว่าจะเห็นในงานนี้ ไม่คิดว่าจะกลับมา ไม่คิดว่าจะยืนอยู่ตรงนั้น ในจังหวะสำคัญเช่นนี้ มือของฉันเย็นเฉียบ เหมือนกำลังถือก้อนน้ำแข็ง หัวใจเต้นกระแทกจนเจ็บแปลบ เขามองไปรอบงาน ด้วยสายตานิ่งเรียบที่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ทุกคนก็รู้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนที่ควรมองข้าม พ่อสามีขยับตัวเล็กน้อย เหมือนท่านเองก็ไม่คิดว่าเขาจะปรากฏตัวในค่ำคืนนี้ เมียน้อยของสามีก้าวถอยไปก้าวหนึ่ง รอยยิ้มที่เคยมั่นใจของเธอหายไปหมด เหลือเพียงแววตาตื่นตระหนก คล้ายคนที่กำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่างที่ใกล้จะเปิดเผย สามีของฉันยืนแข็งทื่อ สีหน้าของเขาซีดลงเรื่อยๆราวกับรู้ว่าความลับอะไรบางอย่าง กำลังจะถูกดึงขึ้นมากลางงานเลี้ยงตรงนี้ เขาคนที่เพิ่งก้าวออกมาจากเงามืด เงยหน้าขึ้น มองฉันตรงๆสายตาของเขาหนักแน่น นิ่ง และเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น บางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นในดวงตาของเขามาก่อน หรืออาจไม่เคยสังเกต เขาเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดัง แต่พลิกบรรยากาศทั้งหมดในลานจัดงานได้ในทันที ขอโทษที่มาช้า แต่เรื่องนี้ ฉันคิดว่าควรให้ฉันเป็นคนพูดเอง เสียงเซ็งแซ่ของแขกดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม บางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปากอย่างตกใจ ฉันยืนตัวสั่น เพราะยังไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงเรื่องใด และเหตุใดเขาจึงต้องมาเกี่ยวข้องกับการประกาศผู้เป็นเจ้าของบ้าน พ่อสามีหรี่ตา สายตาของท่านเข้มขึ้น แต่ไม่ใช่ความโกรธ เหมือนเป็นแววตาของคนที่รู้ความจริงบางอย่าง และกำลังรอให้ความจริงนั้นถูกเปิดเผย ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ฉัน ช้าช้า นิ่งๆจนอากาศรอบตัวฉันเหมือนสะกดเอาไว้ทั้งหมด และเมื่อเขาหยุดยืนตรงหน้า ทุกคนเงียบสนิท แม้แต่ใจของฉันเอง ก็เหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เขาหันไปทางพ่อสามี ก่อนพูดช้าๆแต่ชัดเจนทุกคำ ผมว่าควรบอกความจริงได้แล้วครับ ว่าบ้านหลังนี้ เป็นของใครกันแน่ คำพูดนั้นทำให้ทั้งงานเหมือนสะเทือนเงียบๆฉันรู้สึกขาอ่อน จนแทบยืนไม่ไหว แต่ก่อนที่พ่อสามีจะตอบกลับ ชายคนนั้นก็เหลือบมองฉัน ลมหายใจของฉันหยุดลงชั่ววินาที เพราะฉันไม่เคยเห็นสายตาแบบนั้นจากเขามาก่อน สายตาที่เหมือนต้องการปกป้อง ผสมความจริงจังอย่างประหลาด ก่อนที่เขาจะพูดประโยคต่อไป ประโยคที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง คนหนึ่งในหมู่แขกก็ลุกขึ้น ชี้นิ้วมาทางโต๊ะด้านข้าง และตะโกนถามเสียงดังจนทุกคนสะดุ้ง งั้นตกลง เจ้าของบ้านตัวจริงคือใครกันแน่ ประโยคนั้นทำให้บรรยากาศทั่วงาน ตึงเครียดกว่าเดิมหลายเท่า และเรื่องราวทั้งหมด กำลังจะเปิดเผยออกมา แต่ยังไม่มีใครรู้ว่า ความจริงนั้น จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น หรือเลวร้ายลงกว่าเดิมอีกหลายเท่าต่อจากตอนที่แล้ว เสียงคำถามของแขกคนนั้น สะท้อนก้องไปทั่วลานงานราวกับลูกศรที่พุ่งมาปักกลางอกทุกคน ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่หนัก หนา และกดดันจนฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวกำลังจะหมดไป ฉันพยายามสูดลมหายใจ แต่ลมหายใจกลับเข้ามาได้เพียงครึ่งเดียว รู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าไปใกล้ความจริงที่ไม่รู้ว่าจะรับไหวหรือไม่ ชายที่ก้าวออกมาจากความมืด ยังคงยืนอยู่ข้างฉัน ท่ามกลางสายตานับสิบที่จับจ้อง เขาเงยหน้าขึ้น มองพ่อสามีตรงๆราวกับกำลังขออนุญาตให้ความจริงนั้นถูกเปิดเผย พ่อสามีเม้มปาก มือของท่านกำแน่นจนเห็นเส้นเลือดนูนขึ้นมา เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างออกมา แต่เมียน้อยกลับเป็นคนที่พูดแทรกขึ้นก่อน เสียงของเธอสั่นชัด เต็มไปด้วยความไม่มั่นคงที่ปกปิดไม่มิด ทำไมต้องทำให้เรื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วยคะ บ้านหลังนี้ก็เป็นของสามีดิฉัน หมายถึงของลูกชายลุงไม่ใช่เหรอคะ เธอพูดพลางถอยหลัง สีหน้าเริ่มซีด เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตนเองอาจกำลังจะเสียบางอย่างที่คิดว่าครอบครองไว้แล้ว แขกเริ่มซุบซิบกันดังขึ้น ทุกคนกำลังรอคำตอบ และคำตอบนั้น ไม่สามารถเลื่อนออกไปได้อีกต่อไป พ่อสามีสูดลมหายใจลึก ท่านหันไปมองฉัน แววตาของท่านเต็มไปด้วยความสับสนผสมความหนักใจ เหมือนกำลังตัดสินใจว่าควรพูดสิ่งที่ซ่อนมานานหรือไม่ ฉันกำมือแน่น รู้สึกถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ ทุกประสาทสัมผัสไวขึ้นจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงจานช้อนที่สั่นเบาๆบนโต๊ะใกล้ๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ในจังหวะที่พ่อสามีกำลังจะพูด ชายปริศนาที่อยู่ข้างฉันก็ยกมือขึ้นเบาๆ เป็นสัญญาณให้ท่านหยุดก่อน ทุกคนหันมองเขาเหมือนพร้อมจะตั้งคำถาม แต่เขากลับยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ได้เยาะเย้ย และไม่ได้อวดดี เป็นรอยยิ้มที่เหมือนรอจังหวะมานานแล้ว เพื่อบอกความจริงที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ เขาก้าวขึ้นไปบนเวทีข้างพ่อสามี ท่ามกลางความตกใจของทุกคน แม้แต่สามีของฉันยังถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนรู้ดีว่าความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย ชายคนนั้นเอ่ยอย่างชัดเจน ช้า และมั่นคง ถ้าจะพูดถึงเจ้าของบ้านหลังนี้ ผมคิดว่า ควรเริ่มจากเหตุผลที่แท้จริงก่อนว่า ทำไมผมถึงมีสิทธิ์ขึ้นมายืนตรงนี้ เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกระลอก ฉันหายใจถี่ขึ้น เหมือนหัวใจทั้งดวงถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย พร้อมจะขาดทุกเมื่อ พ่อสามีหลุบตาลง เหมือนยอมรับโดยปริยายว่า ชายคนนี้มีสิทธิ์ในคำพูดของเขา เขาจึงหันมาทางแขกทั้งหมด และกล่าวต่อด้วยเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิม เพราะความจริงคือ ผมเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ มาตั้งแต่ก่อนเจ้าของบ้านคนปัจจุบันจะเกิดเสียอีก คำพูดนั้นทำให้ทั้งงานระเบิดเสียงอื้ออึงทันที ทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ฉันยืนนิ่ง ร่างกายสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังค่อยๆขยับเข้าใกล้ความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืด แต่ก่อนที่เขาจะเฉลย เขาก็หยุด มองมาที่ฉัน ราวกับต้องการให้ฉันตั้งตัวให้พร้อมก่อน สายตาของเขาอ่อนลงเล็กน้อย จนฉันไม่รู้ว่า ฉันควรกลัว หรือควรรู้สึกปลอดภัย แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ และเรื่องทั้งหมดนี้ เกี่ยวข้องกับเธอโดยตรง เสียงรอบข้างเงียบลงอย่างทันทีทันใด เหมือนทุกคนพร้อมรอฟังความจริงที่หายไปมานาน แต่ความจริงนั้น ยังคงค้างอยู่บนปลายลิ้นของเขา และยังไม่มีใครรู้ว่า เมื่อเขาพูดมันออกมาแล้ว ชีวิตของทุกคนในงานคืนนี้ จะเปลี่ยนใน ต่อจากตอนที่แล้ว คำพูดของเขาที่ว่า เรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับเธอโดยตรง ทำให้หัวใจของฉันหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เหมือนมีเงามืดบางอย่างเคลื่อนเข้ามาโอบรอบตัว หนาวเย็นและหนักอึ้งจนฉันยืนนิ่งไม่กล้าขยับ สายตาของแขกทั้งงานหันมาจับจ้องฉันทันที แสงไฟบนเวทีมองย้อนสายตาฉันอย่างรุนแรง ทำให้ภาพทุกอย่างสว่างจ้าเกินไป จนฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกลากเข้าไปอยู่กลางภาพยนตร์ที่ฉันไม่รู้บทตัวเองเลยแม้แต่น้อย พ่อสามีขยับตัวเล็กน้อย เหมือนกำลังเตรียมใจรับผลที่จะเกิดขึ้น ดวงตาของท่านมีทั้งความรู้สึกผิดความหนักใจและความลับที่อัดแน่น จนฉันเริ่มสงสัยว่า ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นั้น มันเริ่มซ่อนมาตั้งแต่เมื่อไร ชายปริศนาหันไปมองพ่อสามี ท่านพยักหน้าให้เขาเบาๆเป็นสัญญาณว่าท่านยอมให้เขาเป็นคนเปิดความจริงทั้งหมด เขาหันกลับมามองผู้คน ยืนหลังตรง น้ำเสียงของเขาเรียบแต่น้ำหนักของมันกลับเหมือนตัดอากาศรอบตัวให้บางเฉียบ ทุกคนเข้าใจผิดมาตลอด ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้คือเขา เขาเอียงหน้าไปทางสามีของฉันที่ยืนหน้าซีด ร่างสั่นจนแทบทรงตัวไม่ไหว แต่ความจริงแล้ว เขาไม่เคยมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้แม้แต่น้อย เสียงฮือฮาดังขึ้นอย่างรุนแรง แขกหลายคนเบิกตากว้าง บางคนถึงกับลุกขึ้นยืนเพราะตกใจเกินห้ามใจ ฉันรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนติ้วอย่างช้าๆพยายามควบคุมลมหายใจที่เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆปลายนิ้วเย็นชา ขาสั่น เหมือนกำลังรอฟังคำตัดสินบางอย่างที่ฉันไม่เคยเตรียมใจรับ เขาหันกลับไปมองฉัน และคราวนี้ สายตาของเขาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกำลังบอกให้ฉันเข้มแข็ง ความจริงคือ เขาพูดช้าๆชัดทุกพยางค์ เสียงสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงพอจะกรีดหัวใจทุกคนในงาน บ้านหลังนี้ถูกตั้งชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ไว้ตั้งแต่แรก และชื่อที่ระบุไว้ในเอกสาร ฉันรู้สึกหัวใจของตัวเองกระแทกขึ้นมาที่ลำคอ จนแม้แต่เสียงลมหายใจยังสั่นเบาๆในจังหวะที่เขากำลังจะพูดชื่อ จู่ๆสามีของฉันก็ร้องขึ้นมาดังลั่น เสียงแตกพร่าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หยุด อย่าพูดนะ แกไม่สิทธิ์ยุ่งเรื่องนี้ เสียงของเขาสะท้อนทั่วลานงาน ทำให้แขกบางคนสะดุ้งเฮือก เมียน้อยรีบก้าวมาจับแขนเขา แต่เขาสะบัดเธอออกอย่างแรง เหมือนคนที่กำลังถูกบีบให้จนมุม เขาหันไปตะโกนใส่ชายปริศนา ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความโกรธเสียสติ นี่มันไม่ใช่เรื่องของแก อย่าเอาเรื่องเก่าๆมาพูดต่อหน้าคนอื่น มันจะพังหมด คำว่าเรื่องเก่า ทำให้ฉันสะดุ้งเฮือก หัวใจร่วงลงไปลึกจนเจ็บแปลบ เรื่องเก่าอะไร ที่ฉันไม่เคยรู้ ชายปริศนารวบรวมความสงบ หันหน้ากลับไปทางแขกทั้งหมด และพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักกว่าเดิม ผมมีสิทธิ์ทุกอย่าง เพราะบ้านหลังนี้ไม่ได้ระบุชื่อเขา เขาหยุด มองฉันอีกครั้ง ราวกับต้องการให้ฉันตั้งสติให้พร้อมที่สุดก่อน และจึงพูดประโยคที่ทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก เจ้าของบ้านตัวจริง คือผู้หญิงที่ถูกคนในบ้านนี้ทำร้ายที่สุดมาตลอดเวลา เสียงรอบตัวเงียบลง นิ่งสนิท ราวกับทุกคนในงานพร้อมจะกลั้นหายใจไปพร้อมกัน แต่ถึงอย่างนั้น ชื่อเจ้าของบ้าน ยังไม่ได้ถูกเอ่ยออกมา และความจริงที่ใหญ่กว่านั้น ยังคงรออยู่หลังประโยคที่ยังไม่ถูกพูดต่อ คำถามเดียวที่ดังขึ้นในหัวของฉันคือ ผู้หญิงคนนั้นใช่ฉันหรือไม่ และถ้าใช่ ทำไมพวกเขาต้องซ่อนมันจากฉันมาตลอดชีวิตของการแต่งงานนี้บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทราวกับโลกหยุดหมุน ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน และฉันเอง ยังยืนตัวแข็งราวกับเวลาถูกสะกดไว้ ชายปริศนาผู้นั้นค่อยๆลดเสียงลง ทว่าความหนักแน่นในถ้อยคำกลับยังคงเด่นชัด ผู้หญิงคนนั้น สมควรได้รับสิทธิ์ที่เธอควรมาตั้งแต่แรก ไม่ใช่ถูกทิ้งไว้ให้ทนเจ็บเพียงลำพัง คำพูดของเขาไม่ใช่การประกาศ แต่เป็นการปลอบ การยืนยัน และการยืนอยู่ข้างฉันอย่างเปิดเผยครั้งแรกในค่ำคืนนี้ พ่อสามีมองฉันด้วยแววตาเหนื่อยล้า เหมือนคนที่เก็บความลับไว้นานเกินไป และกำลังพยายามหาคำอธิบายที่นุ่มนวลที่สุด เพื่อไม่ให้ฉันเจ็บไปมากกว่านี้ ท่านเอ่ยขึ้นเบาๆ แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ความจริง ไม่เคยตั้งใจจะซ่อน เพียงแต่ในตอนนั้น พ่อคิดว่าหนูยังไม่พร้อมจะรับมัน ฉันกระพริบตาช้าๆ พยายามซึมซับความหมายของทุกคน พ่อสามีไม่ได้มองฉันด้วยความสงสาร แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยการยอมรับ เคารพ และความห่วงใยที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน เสียงลมพัดเบาๆผ่านลานงาน แผ่วจนเหมือนคนที่คอยปลอบประโลม ให้ใจที่สั่นไหวของฉันสงบลงทีละน้อย สามีของฉันยืนนิ่ง ไหล่ตก ดวงตาหลบสายตาทุกคน เหมือนตระหนักว่าช่วงเวลาที่เขาเคยถืออำนาจในครอบครัวนี้ กำลังจะจบลงอย่างสมบูรณ์ เมียน้อยที่เคยยืนกลาง ตอนนี้กลับหน้าเสีย รอยยิ้มเยาะที่เคยมีจางหาย เหลือเพียงความลนลานที่ไม่อาจซ่อน ชายปริศนาหันมาช้าๆ สบตาฉันด้วยความนุ่มนวลที่ไม่เคยเห็นจากใครในงานคืนนี้ หลังจากนี้ เธอไม่จำเป็นต้องทนอะไรเพียงลำพังอีกแล้ว เขาพูดแผ่วเบาแต่มั่นคงจนหัวใจฉันสั่นวูบ คำพูดนั้นไม่ได้เป็นคำสัญญา แต่เป็นประตูที่ถูกเปิดออก ให้ฉันเลือกเส้นทางของตัวเองครั้งแรกในรอบหลายปี แขกหลายคนเริ่มพยักหน้า บางคนมองฉันด้วยแววตาให้กำลังใจ บรรยากาศที่เคยอึดอัดเริ่มผ่อนคลายลงทีละน้อย แต่ความจริงสำคัญ ยังคงรอคอยการเปิดเผย พ่อสามีเดินเข้ามาใกล้ ยกมือแตะไหล่ฉันเบาๆ ราวกับส่งพลังให้ฉันยืนมั่นคงขึ้น ท่านกล่าวช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ หนู มีสิทธิ์รู้ทุกอย่าง และพ่อจะเป็นคนเล่าให้ฟังเอง แต่ไม่ใช่ต่อหน้าคนทั้งหมดนี้ เพราะบางเรื่อง ควรพูดในที่ที่เหมาะกว่า ฉันพยักหน้าช้าๆ แม้หัวใจยังสั่น แต่ก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นเล็กๆ ราวกับความกลัวที่เคยกดทับฉันมาตลอด กำลังค่อยๆคลายออกทีละชั้น แขกบางคนเริ่มแยกย้าย เสียงดนตรีถูกเปิดขึ้นเบาๆ เพื่อกลบความตึงเครียด แสงไฟอ่อนลง ทิ้งให้ลานงานเต็มไปด้วยความสงบประหลาด ที่เหมือนพายุใหญ่เพิ่งผ่านไป ฉันมองบ้านหลังใหญ่ตรงหน้า มันยังคงเงียบ นิ่ง และเหมือนมีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ในทุกซอกมุม เรื่องราวที่ฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องลึกซึ้งกว่าที่คิด ค่ำคืนนี้อาจไม่ได้ให้คำตอบทั้งหมด แต่ได้เปิดประตูไปสู่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานาน และฉันรู้ดีว่า ไม่ว่าจะเป็นความจริงแบบใด ฉันก็พร้อมจะเผชิญมัน เพราะครั้งนี้ ฉันไม่ได้ยืนเพียงลำพังอีกต่อไป บทสรุปในคืนนี้ อาจยังไม่ใช่ตอนจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริง ที่กำลังรอให้ฉันก้าวเข้าไปเผชิญอย่างสง่างามที่สุด